พิมพ์ พิมพ์ครับ
ไอ้มาทำไงดีอะ
พิมพ์
คะ
ทำไมยังว่ายน้ำอยู่ล่ะเดี๋ยวคุณเบย์เขาก็จะมาแล้วนะ
ขอโทษทีค่ะไอซ์พอดีว่าพิมพ์ว่ายน้ำเพลินไปหน่อยอะ
พิมพ์ก็อย่าหักโหมมากล่ะถ้าเกิดว่าลูกในท้องเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ
นิดหน่อยเองค่ะ
นุชว่าเราโทรหาคุณเบย์ดีไหมคะ
ก็ดี คุณเบย์เขาปิดเครื่องเนี่ยแต่ไม่เป็นไรคุณเบย์เขาเป็นคนตรงต่อเวลาตลอดอยู่แล้วเดี๋ยวเราสองคนเข้าไปรอข้างในก่อน
ค่ะ
ส่วนพิมพ์เดี๋ยวรีบขึ้นจากสระไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วค่อยตามผมไปนะ
ฮะ ค่ะได้ค่ะ
ไป
อืม
มาแล้วเหรอครับพิมพ์งั้นเดี๋ยวพิมพ์นั่งลงก่อนสิวันนี้พิมพ์ช่วยนั่งสวยๆเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะ
อืมไอซ์คะพิมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมไอซ์ต้องมาให้พิมนั่งฟังไอซ์คุยงานด้วยอ่ะ
แหมก็แฟนผมสวยขนาดนี้ผมก็อยากให้แฟนของผมมานั่งประดับบารมีไม่ได้หรอครับ
แหม แฟนเขานี่ปากหวานจังเลยนะคะไอซ์ค่ะพิมอยากกินน้ำหวานอ่ะไอซ์ไปเอาให้หน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวนุชไปเอาให้ก็ได้ค่ะคุณพิมพ์
ไม่ต้อง ฉันจะให้แฟนฉันไปเอาให้
ได้ครับงั้นเดี๋ยวพิมพ์รอแป๊บหนึ่งนะ
เนี่ยนางนุช ตอนที่อยู่สระว่ายน้ำเนี่ยแกคิดจะทำอะไรแกคิดจะบอกคุณไอซ์เหรอว่าฉันแอบคบกับคุณเบย์
เปล่านะคะ
อย่าให้ฉันรู้นะว่าแกหักหลังฉันอะฉันอุตส่าห์จ้างเลขาเฉมๆโง่ๆมาเพื่อจะให้มาช่วยฉันนี่ถ้าแกคิดทำอะไรไม่เข้าท่าแล้วก็ฉันเอาแกตายแน่นางนุช
น้ำหวานได้
เพิ่งมาถึงเหรอคะเบย์
ใช่ครับพอดีว่าผมเพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวเชิญคุณเบสนั่งก่อนนะครับ พิมพ์นั่งตรงนี้จ้ะ
ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มคุยเรื่องแผนการลงทุนกันดีกว่านะครับ แล้วก็ด้านต่อไปเราก็จะใช้อีก สามสิบเปอร์เในการแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ คุณนุชครับ เดี๋ยวผมขอข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยนะครับ
สักครู่นะคะ พอดีว่าข้อมูลอยู่ในมือถือค่ะ
งั้นวันนี้ผมของดการประชุมก่อนนะครับ
อ้าวทำไมล่ะครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
พอดีข้อมูลมันตกหล่นนะครับ ผมต้องขอโทษคุณเบย์อีกครั้งนะครับ ไว้วันหลังเดี๋ยวผมจะนัดคุณเบย์มาคุยใหม่อีกครั้งครับ
ได้ครับ ไม่มีปัญหา ผมสะดวกมาเจอคุณไอซ์กับคุณพิมพ์อยู่แล้วเลยครับ
อ๋อคุณเบย์ครับ วันเสาร์นี้คุณเบย์มางานเลี้ยงเฉลยเพศลูกของผมกับพิมพ์ด้วยนะครับ
งานดีๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ย ผมก็ต้องมาอยู่แล้วแหละครับ
ไอ้คะไอจะว่าอะไรไหมถ้าพิมพ์จะขอตัวกลับก่อนนะคะพอดีว่าพิมพ์นัดคุณแม่ไว้ลืมสนิทเลย
อ๋อ แต่ผมยังไม่สะดวกไปส่งพิมพ์นะครับ
งั้นไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปส่งเองแล้วกัน
งั้นรบกวนคุณเบย์ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะที่มาร่วมงาน
แหมแต่งตัวเวอร์ชนะนางนุชนี่มันงานฉันหรือว่างานแก
นุชขอโทษนะคะ คือนุชแต่งตัวมาเพื่อให้เกียรติงานของคุณพิมพ์กับคุณไอซ์ค่ะ ถ้ามันดูเวอร์ไป งั้นเดี๋ยวนุชไปเปลี่ยนก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องหรอก เธอเป็นเลขาฉัน ก็เหมือนเป็นหน้าเป็นตาของฉัน แต่งแบบเนี้ยดีแล้ว
ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับ คุณพิมพ์คุณไอซ์ <laughs> คุณไอซ์ครับ ไม่ทราบว่าอยากได้ให้ลูกสาวหรือว่าลูกชายดีครับ
ได้หมดครับ ถ้าเป็นลูกผมไม่ว่าหญิงหรือชาย ผมก็รักหมดครับ
แล้วนี่เลขาคุณเนี่ยแต่งตัวสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะงั้นผมขอตัวเข้างานก่อนนะครับ
เชิญครับ
พิมพ์ขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
นี่เบพิมพ์เห็นนะว่าคุณมองมันอะนี่มันวันเฉลยเพศลูกแล้วนะ
อย่าเสียงดังสิพิมพ์ อยากให้คนอื่นเขารู้กันหรือไง
ก็พิมพ์ไม่ชอบพิมพ์เห็นนะว่าคุณส่งสายตาให้มันอะ
โหพิมพ์มันจะได้เนียนๆไง ผมอ่ะไม่มีวันมองผู้หญิงคนไหนสวยไปกว่าคุณแล้วนะ ผมเนี่ยรอวันที่เราจะอยู่ด้วยกันมานานแค่ไหนแล้วคุณรู้ไหม
นี่ให้มันจริงเถอะ
จริงสิพิมพ์ พอคุณคลอดลูกของเราออกมาเมื่อไหร่เนี่ยนะ แล้วให้ไอ้หน้าโง่เนี่ยมันเซ็นรับเป็นพ่อ แล้วทีนี้พอคุณเลิกกับมันเนี่ย มันก็ต้องส่งเสียให้ลูกของเราอยู่ดี แล้วถ้ามันตายไปเนี่ยนะ สมบัติจะเป็นของใครได้ล่ะ ถ้าไม่ใช่ลูกของเราอะ
นี่คุณพูดอย่างกับมันจะตายเร็วๆนี้งั้นอะ
มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น จริงไหมจ๊ะ
จะเริ่มแล้วนะ ยินดีด้วยสามีคุณเป็นหมัน เกิดอะไรขึ้นอะคะไอซ์ใครเป็นคนทำเรื่องบ้าแบบนี้
ฉันเองค่ะ
นี่นางนุชแกทำบ้าอะไรของแก ไอ้คะนางนุชนี่มันเป็นบ้าไปแล้วค่ะมันใส่ร้ายพิมพ์อะ มันอิจฉาพิมพ์ที่พิมพ์ได้แต่งงานกับผู้ชายดีๆแบบคุณนะคะ นี่ ฉันไม่น่าคนอย่างแกมาทำงานด้วยเลยอีนางงูเห่าเดี๋ยวไม่เชื่อง
พอเถอะพิมพ์ผมรู้เรื่องทั้งหมดหมดแล้ว และก็รู้มานานแล้วด้วยว่าคุณกับไอ้เบเนี่ยสวมเขาให้ผม แล้วลูกในท้องของคุณเนี่ยเป็นลูกของมันใช่ไหม
ทำไมคุณไอซ์ถึงยอมปล่อยให้เขาสองคนไปด้วยกันล่ะคะ ฉันอุตส่าห์เสี่ยงตายเพื่อเอาหลักฐานมาให้คุณไอซ์ดู
นี่เธอแอบถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าเหรอ
เออคือใช่ค่ะ
เธอช่วยฉันทำไมเธอเป็นคนของพิมพ์ไม่ใช่เหรอ
คือฉันไม่อยากเห็นคุณโดนหลอกอะค่ะ คุณเป็นคนดี แล้วอีกอย่างขนาดฉันเป็นแค่ลูกจ้างที่คุณพิมพ์จัดหามาให้ ทั้งทำงานไม่เก่ง ทั้งซุ่มซ่าม ทั้งเฉ่ม คุณไอซ์ยังไม่เคยต่อว่าฉันเลย แถมยังสอนให้เป็นงานด้วย ฉันยอมรับนะคะว่าฉันโดนจ้างมาให้ช่วยคุณพิมพ์ แต่ว่าตอนนี้ฉันไม่อยากทำแล้วค่ะ
ใครบอกว่าเฉิมก็ไม่เห็นเฉิมเลยนี่ฉันรู้อยู่แล้วล่ะเรื่องของพิมพ์กับคุณเบย์แต่ก็ขอบคุณนะสำหรับหลักฐาน
แล้วคุณไอซ์จะทำอะไรคะ
เดี๋ยวเธอก็รู้เองแหละอ๋อและก็วันงานเฉลยเพศลูกของผมคุณแต่งตัวสวยๆมานะเดี๋ยวผมจะส่งชุดไปให้ส่วนไอ้แว่นตาเนี่ยคุณไม่ต้องใส่แล้วนะ
ค่ะ
ไอ้คะพิมพ์ผิดไปแล้วพิมพ์ยอมรับว่าตอนนั้นพิมพ์เผลอนอกใจไอ้จริงๆอะแต่ว่าพิมพ์เหงาอะค่ะไอ้โอ้คุณไม่มีเวลาให้พิมพ์เลยอะไอ้แต่ว่าลูกในท้องเนี่ยลูกคุณจริงๆนะคะไอ้
ฉันว่าแล้วว่าคุณพิมพ์ต้องมาไม้นี้ ฉันก็เลยถ่ายหลักฐานเพิ่มเติมให้คุณไอซ์ คนเรามันอยากได้ของคนอื่นฉันต้องคิดเรื่องเลวร้ายอะไรแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ย
ไอซ์คะพิมพ์ผิดไปแล้วว่าไอซ์อย่าเลิกกับพิมพ์เลยนะนะไอซ์ลูกพิมพ์ต้องมีไอซ์เป็นพ่อเท่านั้นอะไหนไอซ์บอกว่าไม่ว่าจะยังไงไอซ์ก็จะรักลูกไง
ใช่ผมพูดก็จริงแต่ผมพูดชัดเจนแล้วนี่ว่าถ้าเป็นลูกของผมจริงๆแต่นี่ไม่ใช่นี่ผมไม่มีวันรักลูกของคุณกับไอ้เลวนี่หรอกพวกคุณสองคนไสหัวไปจากบ้านผมซะผมจะไม่เอาเรื่องพวกคุณแต่ถ้าผมเป็นอะไรไปพวกคุณอย่าลืมนะครับว่าทุกคนในงานนี้เห็นคลิปหมดแล้วว่าใครจ้องจะทำอะไรผมอยู่
เออ ไม่ง้อก็ได้ฉันยังมีสามีตัวจริงของฉันพี่เบย์ไงฉันไม่ง้อแกหรอกเว้ยไอ้เศรษฐีไม่มีน้ำยา ไปกันเลยค่ะพี่เบย์ไป
อะไรไปกับผีดิเชิญแกกับไอเด็กเวรไปทั้งคู่เลยไปถ้าไม่มีสมบัติของไอ้ไอ้เนี่ยแกกับลูกแกก็ก็ไม่มีประโยชน์หรอกบ้าไอ้
เอาละครับทุกคนผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่มาเสียเวลาในงานเฉลยเพศลูกจอมปลอมของผมแต่จริงๆวันนี้ผมยังมีงานดีๆซ่อนไว้อีกงานหนึ่งนะครับ
เอ๊ะ มันมีอะไรอีกเหรอคะคุณไอซ์จากที่ฉันเช็คกำหนดการทั้งหมดอะมันก็ไม่เห็นจะมี คุณไอซ์
มั่นกับผมนะครับ ยายเลขา
มันเลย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  อย่า อย่ามั่นนานจนลืมมาขอนะคะ
เออ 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 เออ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  เออ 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 โอ้โอ้ เด็ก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  เด็กเเด็ก พ่อ ลูก <laughs> อืมลูกฟ้าลุงกินน้ำนะลูกอืม พ่อมาพ่อกินน้ำไหม อร่อยไหมลูก <laughs> ฟ้าลุง อิ่มแล้วบอกพ่อนะอืม อืม อิ่มไหมลูกอืม ไป <laughs> เอ้ โอ้ไปไปไปสวนไปสวน
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้อ่ะ ที่ตาแก่เนี่ยจะเป็นพ่อเด็ก ต้องไปขโมยลูกใครมาแน่ๆเลยอ่ะ ไม่ได้ละต้องโทรแจ้งความ
นี่นี่ใคร
อันนี้อันนี้คนนี้หนูค่ะ
เอ่อแล้วเนี่ย
อันนี้คุณพ่อค่ะ
พ่อ <laughs> อันนี้หนูนี่พ่อ <laughs> มามามา
ใช่ค่ะ
โอ้ <laughs>
ใจด้วย
ฉันอยากแจ้งความอะค่ะ เมื่อกี้ฉันเห็นชายเล่ร่อนสติไม่ค่อยดี เดินมากับเด็กผู้หญิงคนนึงอะค่ะ ฉันว่านะ เขาต้องไปขโมยลูกใครมาแน่ๆเลยอะ ต้องไม่ใช่ลูกเขาแน่นอนเลยค่ะ ค่ะ รีบมานะคะ ไปขโมยลูกใครมาวะน่ะ
ให้ให้ปิดตาเหรอคะ
อืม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 
โอเคค่ะ
เห็นเขาบอกว่าอยู่แถวนี้นะ
ให้ผมดูหน่อย
ฉันว่าต้องเป็นบ้านหลังนั้นแน่ๆเลย
ผมว่าเขาน่าจะอยู่ในบ้านนะ เราเข้าไปเถอะ
โอ้ โอ้อันนั้นคืออะไรเหรอคะ
อืม
อ๋อให้เป่าเทียนเหรอคะ
อืมอืม เฮ้
โอ้ คุณพ่อทำเองเหรอคะ
อืม
โอ้
สุขสันต์วันเกิด
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ โอ้โอ้ สวยมากเลยค่ะ
อืม
<laughs> คุณพ่อเป็นคุณพ่อที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกเลยค่ะ
เย้เย้
เย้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 
เฮ้ย อยู่นิ่ง
ทำอะไรพ่อหนู ทำอะไรพ่อหนู คุณคะ ดิฉันชื่อดารุณีเป็นนักสังคมสงเคราะห์ ดิฉันได้รับแจ้งเหตุว่ามีเด็กผู้หญิงที่ไม่ใช่ลูกของคุณอยู่ที่นี่
เออลูกลูกพ่อ ลูก
พ่อบ้าอะไร ไอ้เลว แกมันหัวขโมยชัดๆเดี๋ยวแกได้เน่าตายในคุกแน่
คุณมีหลักฐานยืนยันอะไรไหมคะว่าคุณคือพ่อของเด็กคนนี้จริงๆอะ
เออกล่องกล่องกล่องเออลูกอยู่ในกล่องเออพ่อ
หุบปาก แกมันทุเรศ นี่มันคดีอาญาให้ผมพาตัวเขาไปนะ
เห็นได้ชัดเลยว่าเขาไม่มีความสามารถที่จะเลี้ยงดูเด็กคนนี้จริงๆอะ เดี๋ยวไงฉันจะพาเด็กคนนี้ไปที่สถานสงเคราะห์ก่อน หนูมากับพี่
เออ ฟ้าลุงเออเออนี่ฟ้าลุง ฟ้าลุงอ่ะ ฟ้าลุง
ไม่มีเงินค่ะ
เออนี่พ่อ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 ฟ้าลุง เออเออช่วยหน่อยนะเออตามหาฟ้าลุงอ่ะ
หนูไม่เข้าใจที่ลุงสื่อขอโทษนะคะ
เออ เออตามหาฟ้าลุง
ลุง ลุง ลุงเป็นอะไรไหมลุง ฮัลโหลรถโรงพยาบาลใช่ไหมคะรบกวนมารับคนป่วยหน่อยค่ะมีคนเป็นลมอยู่กลางถนนค่ะลุง ลุงเป็นอะไรไหมลุงลุงทำใจดีๆก่อนนะ ค่ะกลางถนนเลยค่ะรบกวนส่งรถโรงพยาบาลมารับด่วนเลยนะคะ ลุง
ได้ประวัติคนไข้มาหรือยัง
ได้มาแล้วครับ คือคนไข้อ่ะเขามีภาวะหัวใจวายจากความเจ็บป่วยทางอารมณ์และจิตใจอย่างรุนแรงครับ
งั้นเรารอช้าไม่ได้แล้วนะ เขาต้องเข้าห้องผ่าตัดด่วนเลย
เออไม่ได้นะครับ คือทางโรงพยาบาลอ่ะเขาแนะนำให้เราบอกเขาไปอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีประกันสุขภาพครับ
นี่เขาเป็นอะไรกันไปหมดอะไม่มีความเป็นมนุษย์บ้างเลยเหรอ นี่เราจะปล่อยเขาไปเพียงเพราะเขาไม่มีเอกสารระบุตัวตนหรือเงินในกระเป๋าตังค์เนี่ยนะ
ก็โรงพยาบาลบอกผมมาอย่างเงี้ยครับ
งั้น เคสนี้ฉันรับผิดชอบเอง
ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดือดร้อนเอานะครับเราทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
แล้วตอนนี้มันสำคัญมากเหรอ ฉันเป็นหมอเพื่อมาช่วยเหลือคนนะ ไม่ใช่เพื่อมาทอดทิ้งคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือ
งั้นเอาตามที่หมอบอกแล้วกันครับ แล้วเราต้องทำไงต่อครับ
งั้นคุณเอาเอกสารนี้ไปส่งให้คนที่เขารับผิดชอบนะ บอกเขาว่าฉันฝากให้มาส่ง เร็วเข้า
ครับ
เออเดี๋ยวก่อน คนไข้เขาชื่ออะไรนะ
เขาบอกผมว่าเขาชื่อลุงชัยครับ เอ่อหมอครับ หมอครับ
โทษที เขาชื่อเหมือนพ่อฉันเลย ฉันไม่ได้เจอพ่อมาหลายปี
โอเคครับ
ลุงชัยคะ ขอโทษนะคะ พ่อ
ฟ้าลุง ฟ้าลุง
พ่อใช่ไหม
ฟ้าลุงลูกพ่อ
พ่อจริงๆด้วย สิบกว่าปี ที่หนูตามหาพ่อมาตลอด สุดท้าย หนูก็ได้เจอพ่อแล้ว
หาลุงลูกพ่อ
พ่อรู้ไหม ว่าหนูคิดถึงพ่อมากแค่ไหน
หาลุงลูกพ่อ พ่อก็คิดถึงลูก